เกิดเหตุคนร้ายวิ่งราวทรัพย์ภายในลิฟต์โดยสารโรงพยาบาล BNH เขตสาทรกรุงเทพมหานคร เมื่อวันที่ 31 มีนาคมที่ผ่านมา ในช่วงเวลาประมาณ 17:50 น.ผู้เสียหายคือนางสาวชัญญพรอายุ 36 ปี ซึ่งเป็นแพทย์โรงพยาบาล BNH ที่ตั้งท้องได้ 8 เดือน ได้รับบาดเจ็บที่หัวเข่าและใบหน้ามีเลือดออกโดยคนร้ายเป็นชายไทยสวมหมวกกันน็อกเต็มใบ ขับขี่จักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda Wave สีดำแดง ไม่ติดป้ายทะเบียนเข้ามาจอดที่โรงพยาบาลบริเวณชั้น B1 เมื่อผู้เสียหายเดินเข้าลิฟต์ คนร้ายก็ได้เดินตามมาถึงชั้น 4 และได้เข้ามากระชากทรัพย์สินของคุณหมอ แต่ก็ได้มีการยื้อแย่งซึ่งกันและกัน ทำให้คุณหมอผู้เสียหายได้รับบาดเจ็บจนใบหน้ากระแทกเข้ากับลิฟต์ และจากนั้นคนร้ายก็ได้ถอดเสื้อคลุม กางเกงขายาวและรองเท้าผ้าใบทิ้งเอาไว้ รวมถึงได้ขับขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป ซึ่งทางนี้คนร้ายก็ได้กระเป๋าถือไป1ใบ ภายในมีโทรศัพท์มือถือ iPhone จำนวน1เครื่อง เงินสด 3,000 บาท บัตรประจำตัวประชาชน และบัตรเครดิตธนาคารต่างๆ ทั้งนี้ฝ่ายสืบสวนสน.ทุ่งมหาเมฆได้ทำการสืบสวนข้อมูลดังกล่าว โดยคาดว่าคนร้ายน่าจะเป็นอดีตพนักงานรักษาความปลอดภัยในบริเวณดังกล่าว ซึ่งณตอนนี้อยู่ในระหว่างขออนุมัติหมายศาลเพื่อติดตามจับกุมตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไป